นายกรัฐมนตรีสั่งการให้เร่งวิจัยยาสมุนไพรของไทยให้มีมาตรฐานและคุณภาพเทียบเท่ายาต่างประเทศเพื่อให้คนไทยได้ใช้ยาในราคาถูกนะคะในขณะที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าประเทศไทยยังขาดแคลนบุคลากรที่จะคิดค้นสูตรสกัดสมุนไพรให้มีประสิทธิภาพอีกเป็นจำนวนมากค่ะ
ช่วยชะลอความชรา
อ่ะแล้วเราก็ชะลอที่เขาชะลอ เออใช่ไหมที่คนเขานิยมใช้และประชาสัมพันธ์ให้มันเยอะๆหน่อย
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ทดลองทาครีมชะลอความแก่จากหน่วยงานที่มาจัดแสดงในนิทรรศการสมุนไพรบริเวณห้องโถงกลางตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลวันนี้นะคะในการประชุมคณะกรรมการนโยบายสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อผลักดันอุตสาหกรรมและตลาดสมุนไพรไปสู่ระดับสากลโดยนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำให้นักวิจัยไทยเร่งผลิตยาสมุนไพรให้เทียบเท่ายาจากต่างประเทศและราคาถูกเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่ายค่ะ ด้านนายแพทย์ธเนศ อมรพิทักษ์กูลผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรและผู้บริหารบริษัทเฮิร์บพลัสระบุว่ายาสมุนไพรมีคุณภาพไม่แพ้ยาต่างประเทศแต่การผลิตยาสมุนไพรชนิดเดียวออกมาไม่สามารถบรรเทาหรือรักษาโรคต่างๆได้เท่ากับการนำสมุนไพรหลายชนิดมาผสมแล้วสกัดออกมาเป็นตัวยาซึ่งผู้ผลิตไทยยังขาดผู้เชี่ยวชาญและการคิดค้นสูตรออกมาซึ่งหากรัฐบาลสนับสนุนไทยจะสามารถผลิตยาสมุนไพรมาทดแทนยาจากต่างประเทศได้และสามารถส่งออกไปยังยุโรปและกลุ่ม ซี แอล เอ็ม บี ที่เชื่อมั่นในคุณภาพสินค้าไทยได้ด้วยค่ะ
จริงทิศทางทั่วโลกเนี่ยก็จะมีความต้องการการใช้สมุนไพรมากขึ้นแต่ขณะเดียวกันเนี่ย คนที่มีความรู้ที่ใช้เนี่ยเขาเรียกว่าสมุนไพรเนี่ยเวลาใช้ต้องใช้เป็นสูตรคือมีสมุนไพรหลายๆตัวรวมกันถ้าใช้เป็นสูตรไม่เป็นเนี่ยการใช้สมุนไพรนั้นก็จะไม่ค่อยได้ผลหรือว่ามีผลข้างเคียงตามมาได้เช่นกันซึ่ง ประเด็นอยู่ที่ว่าตอนนี้หาคนที่มีความรู้เรื่องสมุนไพรที่จะใช้เป็นสูตร ได้และเอามาใช้งานจริงได้โดยแบบใช้แล้วเห็นผลได้ดีจริงใช้แล้วไม่มีผลข้างเคียงกับร่างกายจริงเนี่ยมีน้อย นะครับ
เหมือนเอามือหยิบหยิบ
ทั้งนี้ประเทศไทยมีผู้ป่วยโรคเรื้อรังในผู้สูงอายุที่ต้องใช้ยาจากต่างประเทศแต่ปัจจุบันไทยมียาสมุนไพรที่มาใช้ควบคู่และรักษาได้แล้วและหากไทยผลิตยาสมุนไพรที่มีคุณภาพเองได้มากก็จะลดการพึ่งพาการนำเข้ายาที่มีราคาสูงจากต่างประเทศโดยเฉพาะสหรัฐและยุโรปเฉลี่ยปีละ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทค่ะ